ปัญหาเรื่องของการเก็บเงินไม่ได้หรือ ลูกค้าที่มีเครดิตไม่ดีนั่นเอง เราจะจัดการอย่างไร นะครับ วันนี้ผมก็ได้ปรึกษากับคุณอาร์มนะครับ ในเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องที่ว่าเนี่ย ตอนนี้เรา ทำตาม step เลยนะ ก็คือ ลูกค้าเนี่ยจะเป็นหลักๆนะ อยากได้ของครับ ทีนี้เราก็คุยบอกได้ เราพร้อมส่งได้ ลูกค้าเตรียมเงินเตรียมเช็คให้เรียบร้อยเลยนะ เดี๋ยวเราจะได้ไปส่ง แล้วก็เคลียร์ให้จบ จะได้ไม่เสียเวลาว่ามาหลายรอบนั่นเอง เพราะมันก็เปลืองค่าใช้จ่าย แล้วก็น้ำมันอีกเนาะ ทีเนี้ย ตอนหลังๆเนี่ยเราเจอเคสนี้เยอะมากก็คือ ลูกค้าก็บอกโอเคโอเคตามนี้ พอเราไปส่งของครับ มันกลับกลายเป็นว่า อ้าวทำไมเช็คไม่ทำไม่จ่ายอ่ะ ก็แล้วเราจะแก้ไงดีเนี่ย เจอหลายเคสติดๆกันแล้วช่วงเนี้ย ผมก็ปรึกษากับคุณอาร์มครับ ที่ปรึกษาการทำธุรกิจส่วนตัวของผม ก็ได้ coaching ว่า ไอ้ตัวเนี้ย เรื่องเรื่องแบบนี้นะ มันคือธรรมชาติของธุรกิจที่คุณต้องเข้าใจครับ มันคือตัวแปรที่คุณน่ะควบคุมไม่ได้ เราบอก อ้าว ตายละ มัน อ๋อ นี่มันคือธรรมชาติของมันเลยเนี่ย ทำไมลูกค้าโกหกเนี่ย จริงๆก็หลักการของธุรกิจอ่ะ เขาก็อยากจะทำยังไงก็ได้ ดึงสโตกเราหรือทำให้ การจ่ายเงินอ่ะมันช้าอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น คุณไม่มีหน้าที่อะไรเลยครับ สิ่งที่คุณต้องมีคือหนึ่งก็คือคุณจะต้อง มีบอก ให้ตัวเองก็คือหมายความว่าในการระบบการคำนวณค่าใช้จ่ายหรืออะไรก็แล้วแต่คุณจะต้องมี การวางแผนที่ดีในเรื่องของการเงินไว้สำรองไว้ด่านแรกเลย แล้วก็สองนะ เพราะว่าบางคนเนี่ยจะคิดเลยนะ คือเหมือนกับเจอสูตรที่ว่า เฮ้ย เดี๋ยวฉันได้รายได้จากก้อนเนี้ย ฉันก็จะมีเงินไปจ่ายให้กับพนักงาน หรือว่ามีคอมมิชชั่นมีอะไรเงี้ย แต่สุดท้ายเชื่อไหม บางครั้งอ่ะ สิ่งที่คุณคาดหวังอ่ะ มันอาจจะไม่ได้เป็นไปตามคาดหวัง แล้วมันอาจจะแบบกว่าจะเก็บได้อีกทีเนี่ย โอ้โห สมมติจากไม่กี่วันกลายเป็น สามสิบ หกสิบ หรืออาจจะยาวไปถึงหกเดือน และสุดท้ายสิ่งที่คิดว่ามันคือกำไรเนี่ย มันก็อาจจะเป็นดอกเบี้ยหรือสิ่งที่ทำให้คุณขาดทุนจากการขาย สิ่งนี้กับลูกค้ารายนี้ก็ได้ หน้าที่ของคุณก็คือ วิธีแก้เลยหรือว่าวิธีการทำก็คือคุณได้ก็คือหาลูกค้าใหม่ครับ และต้องหาที่เป็นลูกค้าชั้นดี หรือถ้าคุณมีลูกค้าที่ชั้นดีอยู่แล้ว รักษาเขาให้ดีที่สุด และโฟกัสกับลูกค้าชั้นดี หรือคุณจะต้องแปลงลูกค้า ชั้นเลวอะ ให้ เข้าเงื่อนไขเราแล้วกลับมาเป็นลูกค้าชั้นดีนั่นเอง นี่ก็คือสิ่งที่คุณจะทำได้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นในกรณีที่ลูกค้าจ่ายตังค์ยากนะครับ หรือจ่ายตังค์ช้า หนึ่ง คุณจะต้องเข้าใจ สอง มีเม็ดเงินสำรองเพียงพอ และสุดท้ายก็คือรีบหาลูกค้าที่เป็นชั้นดีมาอยู่กับคุณให้มากที่สุดครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเรื่องของการเก็บเงินนะครับ ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็พบกับคลิปใหม่ได้ในครั้งถัดไปครับ สวัสดีครับ